สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องหนังสติ๊ก slingshot ค่ะ วันนี้ก็พบกับโออีกเช่นเคยนะคะ กับการ test หนังสติ๊ก แต่ว่าวันนี้โอจะไม่ได้เป็นคน test เองนะคะ จะเป็นการ test หนังสติ๊กจากลูกค้าที่ได้รับหนังสติ๊กของเราไปนะคะ แล้วก็มีการ test มีการรีวิวกลับมา ก็เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
ได้แล้วนะครับ จะลองทดสอบยิงดู ยิงฝาแต่ยิงในบ้านระยะไม่ไกล
ก็จะเป็นการยิงฝาขวดน้ำนะคะ อันนี้น่าจะเป็นลูกแก้วนะคะลูกค้าจะใช้เป็นลูกแก้วในการยิง คือหนังรองที่โอมัดไปให้อ่ะจะเป็นหนังรองเล็ก นี่น่าจะเหมาะกับ ลูกกระสุนลูกเล็กๆนะคะ ซึ่งปกติแล้วโอจะไม่เคยใช้ยิงลูกแก้ว ก็คือลูกค้ายิงได้นี่คือสุดยอดเลย คือโอจะใช้แค่เป็นลูก ดินเผา ขนาดจะไม่เกินประมาณ 10-13 มิลนะคะ ประมาณนี้ โอเคไปดูต่อเลยค่ะ
อันที่หนึ่งผ่านไป
ตัวนี้จะเป็นตัวแรกนะคะ เป็นหนังสติ๊กไม้ชิงชัน ตัวนี้จะเป็นหนังสติ๊กกิ่งมะขามนะคะ โอ้ ก็เป็นลูกแก้วเหมือนเดิมนะคะ เป็นการยิงลูกแก้วเหมือนเดิมเลยนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ น่าจะเป็นการยิงเข้าปากขวด โอ้ ตัวนี้เป็นไม้ชิงชัน ตัวนี้จะเป็นฝาที่น่าจะใส่เป็นแป้งไว้นะคะ ฝาขวด โห ยิงใช้ลูกแก้วยิงนี่สุดยอดมาก โอเค นี่ก็เป็นคลิปที่ลูกค้าส่งมารีวิวให้ชมนะคะ โอชอบช็อตที่เป็นยิงเข้าปากขวดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปย้อนดูกันอีกทีนะคะ ว่า จะเจ๋งขนาดไหนเดี๋ยว นี่ตั้งขวดไว้แล้ว ลูกแก้วก็คือขนาดน่าจะประมาณ 15 ถึง 20 มิลน่าจะได้นะคะ คือเข้าไปกลิ้งในขวดเลยนะคะ สุดยอดมาก โอเค นี่ก็เป็นคลิป ที่ลูกค้าส่งมารีวิวนะคะ ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าประจำนะคะ แต่ก็ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าประจำทุกท่านนะคะ ที่ ไว้ใจแล้วก็สนับสนุน เพจหนังสติ๊ก slingshot มาโดยตลอดนะคะ ก็ถ้าใครมีใครที่ได้รับหนังสติ๊กไปแล้ว อยากมารีวิวแบบนี้ ทางเราก็ยินดีนะคะ จะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ คลิปนี้นะคะ โอก็ได้ขออนุญาตพี่เอกเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เอกเป็นลูกค้าประจำมาประมาณ 3-4 ปี แล้วก็สั่งมาตลอดเลยนะคะ 2 3 4 ตัว คือขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณพี่เอกและขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุน แล้วก็สนับสนุนช่องหนังสติ๊ก slingshot มาโดยตลอดนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใครสนใจตัวไหนสามารถทักมาพูดคุยสอบถามสั่งทำกันได้เหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้โอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ